ตำนานหินหัวนายแรง ความเชื่อหินศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเบญญาภา Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปไหนกันตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะไปกันที่เขาเก้าเส้ง เขาเก้าเส้งดังมากที่จังหวัดสงขลา แต่สถานที่ที่เราจะพาไปนี้ เขามีตำนานหินศักดิ์สิทธิ์โบราณที่มีชื่อว่าหัวนายแรง เขามีความเชื่อกันว่าถ้าใครสามารถผลักหินหัวนายแรงลงไปในทะเลได้ คนคนนั้นจะได้เป็นเศรษฐี ที่เขาเก้าแสนหรือว่าเก้าเส้งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลา ก็จะมีก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ตั้งเด่นและสะดุดตา สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลๆ ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ อันนั้นคือที่ตั้งของหัวนายแรง เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสงขลาเลยทีเดียว โดยเขามีตำนานเล่ากันมาว่า นายแรงเดิมเลยเป็นเศรษฐี เป็นคนที่อาสาจะนำสมบัติที่เรี่ยไรได้จากเมืองต่างๆ ขึ้นเรือไปเพื่อที่จะไปร่วมสร้างวัดพระมหาธาตุวรวิหารที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่เรือเกิดอับปางขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ทันอับปางหรอกนะคะ แต่เรือกลับชำรุดแตกขึ้นมาเนื่องจากมีพายุต่างๆ แล้วก็เกิดพังขึ้นมาบริเวณเก้าเส้งแห่งนี้ ทำให้นายแรงไปไม่ทันทำการก่อสร้างพระธาตุ นายแรงก็เลยรู้สึกเสียใจมากค่ะ ก็เลยนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่นำมา ก็ให้คนติดตามมาขุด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 ฝังไว้ที่หน้าผาเขาเก้าเส้งแห่งนี้ พร้อมกับหลังจากนั้น ก็เลยสั่งให้คนงานที่ไปด้วยนะคะ ตัดศีรษะของตัวเอง แล้วนำมาวางไว้ที่ยอดเขาจนถึงทุกวันนี้ ในที่สุดก็กลายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ แล้วก็รอวันที่จะมีคนที่มีบุญมากมาผลักเอาก้อนหินหัวนายแรงนี้ ให้ร่วงหล่นลงไปในท้องทะเล ถ้าเกิดสามารถทำได้สมบัติทั้งหมดก็จะได้กลับไปเป็นการตอบแทน คือปัจจุบันชาวบ้านเขาก็ยังมีความเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณของนายแรงยังคงเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มาจนถึงทุกวันนี้ ขณะที่บรรดานักท่องเที่ยวเอง ลองผลักก้อนหินก้อนนั้นดูว่าจะสามารถผลัก ลงทะเลได้ไหม ก็แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถผลักได้เลย เช่นเดียวกัน ก็เลยมีการจุดธูปนำดอกไม้มาบูชากันเยอะแยะมากมาย และละและยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันด้วยเป็นที่ระลึก และเป็นจุดชมวิวที่สวยมากที่หนึ่งด้วยของจังหวัดสงขลา เขาเชื่อกันว่าถ้าได้สัมผัสก็จะได้บุญได้กุศลและมีโชคลาภ แล้วจะให้ผลักร่วงลงไปคงจะยากนะคะ อีกอย่างก็เป็นปรากฏการณ์ ธรรมชาติด้วยแหละค่ะ และก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่แนะนำให้ไปเที่ยวกันในภาคใต้ บ้านเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไม่แพ้ที่อื่นในโลก ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัย สอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ